สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกันอีกแล้วครับ คันคาย ชาแนล มื้อนี้สิพาพี่พาน้องครับ มากางดางครับ มากับทีมงานครับ นี่ครับ ทีมงาน เชฟกระทะปิ๋วเพิ่นลงกางแล้วพี่น้อง แต่เพิ่นสิกางใต้สะพานนี่แหละครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นกางก่อน เดี๋ยวผมจะไปกางข้างเทิงอีกปากหนึ่งครับ มากับทีมงานห้าหกคน เดี๋ยวเฮาไปรอลุ้นตอนเฮามายามดางเนาะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเชฟกระทะปิ๋วกางก่อนครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ นี่ครับ เชฟกำลังหาหม่องพี่น้อง สิลงใต้สะพานนั่นแหละครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเหยียบเครือตดหมาบัดนี้ เหม็นเจ้าของบัดนี้ โอ้ ตายแล้ว <laughs> ว่าจะกินนี่หยัง โอ้ย เหยียบเครือตดหมา <laughs> เหม็นขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ย เต็มเต็มเลย นั่งอ่องจองอยู่พี่น้อง อีกผู้หนึ่งครับ เพิ่นสิลงหม่องใดเดี๋ยวถ้าเบิ่งเพิ่นสิลง เดี๋ยวผมสิถ่ายเพิ่นก่อน แล้วก็สิรอเพิ่นลงแล้ว ผมก็สิไปลงข้างเทิงอีกปากหนึ่งครับพี่น้อง ครับ อยู่ใต้สะพานพี่น้อง เชฟกำลังใส่ไปแล้วพี่น้อง
มองหันดิ ไปแล้วบ่ ไปแล้ว
เอ้า ยามใดสิได้ใส่นำเขานี่ โอ้ย ยุงกับเมียนเอาตัวเนาะ นี่ครับ เชฟ เชฟ ไปป่าหญ้าพู้นเด้อ แล้วก็ล่องตำคลองนี่ กำกับเชฟก่อน เดี๋ยวเชฟเราใส่ผิดทางครับพี่น้อง
สองเป๊กมึนแล้วครับพี่น้อง โอ้ จะว่าได้นะ แม่ต่อหน้าต่อตา
นี่ครับทีมงาน ผู้ละปาก ผู้ละปากครับ ถือดางกันผู้ละปากสองปาก ซอยกันหากินครับพี่น้อง ซอยกันครับพี่น้อง นี่ก็สิลงอีกปากหนึ่ง ทางพู้นก็ลงปากที่สองแล้วครับ มาพี้อีก ใส่มาเฮี้ยงนำกันนี่แหละครับ จะใส่ทั้งข้าง เชฟใส่แล้วล่ะครับ กำลังสิลงอีกปากพี่น้อง ถึงยามใดสิได้ลง กางแล้วครับ เดี๋ยวให้เพิ่นกางอยู่พี้ครับ เดี๋ยวผมสิไปกางอยู่พู้นครับ ให้เพิ่นกางแล้วครับ เดี๋ยวผมกะสิไปกางอยู่พู้นครับพี่น้อง กู้ดางแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งว่ามันสิติดบ่ มันสิหมานบ่ครับพี่น้อง ใส่มาใกล้ๆ ปลาหยังหั่น
ปลาขาว ปลาขาวอีไทย
โอ้ ปลาขาวอีไทย นี่ครับพี่น้อง ติดแล้วตัวหนึ่งครับ
ใช่ก็ใช่
ปลาขาวอีไทย
โอ้ เป็น โอ้ย โอ้ย ไปผักบุ้งหามันไง
โอ้ นี่ครับ
ปลาขาวอีไทยกับขาวอีลาวครับ
โอ้ ปลาเข็ง สองเข็ง สามเข็ง
กะปูกะติด กะปูกะติด
โอ้ย พี่น้อง เบิ่ง ยก ยก ยกสูงๆ นะ ให้พี่น้องเบิ่ง ปาด พี่น้องเอ้ย
พี่บ้าใส่มอง
เบิ่ง ปาดโธ่
พี่บ้า ไปยามดางเจ้าไป
ว้าว ขาวออกลาก
ขาวออกลากเลยครับพี่น้อง
พี่บ้าใส่มอง
ปาด นี่ครับพี่น้อง
นี่ร้อยผีบ้า
กันมือเดียวนี่เดี๋ยว
ผีบ้าใส่มองเลยนะ
โอ้ ถืกหลายพี่น้อง หมานครับ หมาน หมานครับ เบิ่งแต่
ยกสูงๆ อ้าย
โอ้ย ของกู
ปื้ย
ปลาครับ ปลา
สุดยอดอีหลีครับ
เออ จุ่มลงคักๆ ไอ้กล้องกันนะ
เอ้ย
ปลาโถ
ปาด
บ่ธรรมดาตัวเลย
เบิดละ
โอ้ย สะดุดเลยครับ
เอ้ย พี่น้องพี่ เห็นอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ
ปลาสลิด
อันนี้ปลาสลิดครับ
อีหยังคือดึงไป
ปลาหยังดึงไป
ปลาหยังดึงไปครับ
สงสัยปลาฉลาม
ปลาไหมครับ ปลาไหม
ปลาสลิดบางบ่อ
โอ้ย ปลาเข็งพี่น้อง ปื๊ด ขาวอากลากเลยพี่น้อง เบิ่งดู
ตัวเท่านี้ก็ติด ขวดนมเท่านี้หลุดอยู่
โอ้ย คักขนาดครับ
ปลาตาบอด
สี่เส้นหนึ่ง
ครับ พี่น้อง ปากแรกครับ ยก ยกให้พี่น้องเบิ่งแน่ ปากแรก เว้ย อย่าหาเว้า
เทปกระทะหัว บ่แม่นกระทะปิว กระทะหัวเลย โอ้ย
ปากแรกพี่น้อง โอ้ เพียครับพี่น้อง โอ้ หมานหมานครับพี่น้อง ไปลุ้นปากสองกันครับ ปากสองกันครับพี่น้อง
ลอยก็ลอยกู
อิหยังเนี่ย คือขวก
ขวก
ปากสอง ลุ้นปากสองกันครับ
โอ้ ปากกา
ปากกาครับพี่น้อง มาแล้วครับ ตัวแรกปากสอง
โอ้โห โอ้ย
เก่งครับ
ยามรวยเจ้าคือเป็นปานนี้
สุดยอดครับพี่น้อง มื้อนี้
โอ้ นี่ครับ พระเอกใหม่ครับ คนอุบลครับ
โอ้ ขาวทำท่ายเลยครับพี่น้อง ปลาเบิ่ง
เหยียบหัว
เหยียบ
บ่ได้เหยียบ โอ้ย งามไหม
นี่ครับพี่น้อง ปาด
อุ้ย มันกินอยู่ตีนต่ำว่ะ
ปาด
จังซี่
โอ้ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ปลายังนี่
ปลาอีสู
ปลาขาว
ปลาสูบ ปลาสูบ แต่สีขาว ปลากระสูบ
บ่แมน บ่แมน ปลาโจก ปลาโจกนี่
ปลาโจกสิ
ปลาโจก
โจกกระโจก
โอ้ ตัวบักใหญ่หนึ่งครับพี่น้อง
โอ้ ถืกหลายแท้วะ
ดังกูสิหมานบ่เนาะ
โอ้ย นี่ครับ สุดยอดครับพี่น้อง มื้อนี้ ปาด
นี่เป็น
นี่ครับ
โอ้ย ปลาไหม้ก็หลาย
ปลากา
เออ ปลาไหม้ก็หลายเด้อ
ปาด นี่ หลายครับพี่น้อง หลายครับ ปากสอง หมานคือเก่า ทีมงานผีบ่อยากมาแต่ละเทื่อครับพี่น้อง นี่ครับ
โอ้ ยุงกัด
เบิ่งดู
ผีบ่อยากเลย อยากแต่ผี
ปลา
เออ ครับพี่น้อง
โอ้ย เอามายังทำไม
บักหลายหนึ่งครับ
คนกิน
สุดยอดครับพี่น้อง ปากสามครับ เชฟกระทะปิว นี่ครับ
จะตึกปดไปอีกแล้วครับ
เชฟ
ตึกปดแล้ว
เชฟกระทะปิว นี่ครับ มาแล้วครับ สองตัว อีปูตัวหนึ่ง ปลาสลิดครับ บาดนี้ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งใส่ปลาปืด
โอ้ย
ปลาเข็ง มีแต่โตใหญ่ๆ
อู้ สลิดเลยครับ
โอ้ย ปลาสลิดพี่น้อง เบิ่งครับ ปลาสลิด โตกำลังงามๆ เลยครับพี่น้อง
หลายอยู่ของลุง
ไปเรื่อยๆ ครับ โอ้ ปลาเข็งแม่ใหญ่ ยก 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 ยกให้พี่น้องเบิ่งก่อน อีปลาเข็งแม่ใหญ่
มีหยังล่ะคือขาว
ปาด อีหยัง อีหยังเชฟ คือเป็นพวงคักแท้
เฮ้ย บ่แข้งมั้ง
บ่แข้ง
ปาด นี่ครับพี่น้อง ติดกันสามตัวสี่ตัว เป็นพวงเลยครับ
ปลากระสูบ
เดี๋ยว
นี่ครับ ขาวๆ นี่ เห็นบ่พี่น้อง ทีมงานผีบ่อยาก หมานขนาดแล้วครับ
เข็ง
ปลาขาวอีไทยครับ ปลาเข็งครับพี่น้อง เป็นมองเป็นมอง มีแต่ปลางามๆ ครับ ปาด นี่ข้างหน้านี่ปลาสลิด ผู้ยกไปก่อนกับยก ผู้กู้กับกู้ พี่น้องเอ้ย
โอ้ ตื่น
สุดไปเดี๋ยวนี้
อีหยังปลาอีหยังข้างล่าง อู้ ตัวใหญ่
เฮ้ย เดี๋ยวนี้
นี่ปลาอีหยังข้างล่างนี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ยกขึ้นมึง อุ้ย เป็นพวงเลยพี่น้อง
ปลาอีหยัง
ปลา
โอ้ แม่นงูเนาะ
บอกว่าปลาหำล่าม
โอ้ งูหวยอะไรสู
นี่ครับพี่น้อง
ปลา
ปาด ติดคักติดแน่แท้ เบิ่ง ปลามืด
สุดไหมเดี๋ยวนี้
ยัง
โอ้โห
นี่ปลาสลิดครับ
ปลาอีหยังคือดังปุบๆ โอ้ สุดแล้ว
ยัง
ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง สุดแล้วครับ สุดแล้วครับ ปื๊ด ปลา
ปลาอยู่
ปลาบอนบุบะบุบะอยู่ครับ ตอนนี้ทุ่มกว่าครับพี่น้อง ปลาบอนบุบะบุบะอยู่
โอ้ย
บุ้ย
ปื๊ด
ปลาโถ บุ้ย ปลา
ปลาอีหยัง
ขนาดนี้คือมันสิกินเบิดพี่น้อง
เบิดเบิด
ปาด เบิ่งดู
บ่มีตัวหลาย
เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งด่างที่สี่เนาะครับ กู้ปากที่สี่ครับผม
นี่ของพ่อเอกฟ้องโดยตรงเลยครับ
เอกของกู
ไปไป
ไปมาเลยเร็ว
นี่ครับ โอ้ ตัวบักใหญ่หนึ่งครับพี่น้อง ด่าง 7 เส้นครับ
โอ้ย เว้าบาปกูหมดเนี่ย
เฮ้ย เว้าบาปเพิ่นว่า
หมดทำไม
หมดอีหยัง
จัก กูบ่เอาดอก
กูบ่เอาดอก กู้
ปากสี่เป็นปากด่างใหญ่นะครับ ปาก 7 เซน
จิตเหรอ
จะมันสิถืกคือบ่ถืกกะ
ติดไหม
ลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง
ติดไหม ติดไหมบ่
7 เซนครับ ถืกปลาเข็งตัวหนึ่งกับปลาอย่างปลา
ตะเพียน
ตะเพียนตัวหนึ่ง ปากใหญ่ครับพี่น้อง ตาใหญ่มันบ่ค่อยถืกครับ ครับ พี่น้อง ปาก 7 เซน เบิ่งดูครับ ปื๊ด บอกยางคักเลยตัวนี้ ปาดเลย เบิ่งพี่น้อง ปลากามันก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ พี่ครับ ส่ำปลานิลครับพี่น้อง ปลากา เดี๋ยวให้ไปลุ้นปากต่อไปนะครับ เป็นปากสุดท้ายครับ
เล็กๆ ไม่ใหญ่ๆ ทำ
ปากสุดท้ายเฮาสิไปเบิ่งข้างเทิงเนาะครับ เดี๋ยวผมสิลงไปกู้แล้วสิมาโชว์ผลงานข้างเทิงให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ เดี๋ยวผมสิไปกู้ปากสุดท้ายก่อนพี่น้อง
ปลาสลิดเป็นพวงหรือบ่แข้งเพิ่นว่า
นี่ครับ ปากสุดท้าย เบิ่งพี่น้องเอ้ย เต็มด่างอาญะครับ ปลาบูก็มีครับ สองตัว ปื๊ด เต็มด่างเลย ปากสุดท้ายพี่น้อง
โอ้ย ตัวน้อยก็ด่างข่อยอยู่
นี่ครับ โอ้ เต็มด่างเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมครับ ติดตามให้ผมนำ คันคาย ชาแนล สำหรับมื้อนี้ทีมงานผีบ่อยาก ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
รถ รถ